หนังสือเสียง อีบุ๊กชีวิตมอบให้คุณเมื่อ หนึ่งพัน ล้านปีก่อน ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจะใช้มันทำอะไร E N Life was gifted to you one billion year ago now. Do you finally know what to do with it? บทที่ แปด อิสรภาพไม่ใช่ปลายทางแต่คือทุกรอยเท้า Freedom isn't the destination, it's every damn step. ใครบางคนวิ่งไปสุดปลายฟ้า แต่ยังติดคุกในหัวตัวเอง ในขณะที่ใครบางคนเดินเท้าเปล่า ท่ามกลางหิมะแต่หัวใจโคตรอิสระ เส้นทางของมนุษย์คือ อิสระไม่ใช่แค่รอด ลองย้อนกลับไปดูตอนเราเด็ก เราร้องไห้ไม่ใช่เพราะหิว แต่เพราะถูกบังคับให้ อยู่ในกรอบที่เราไม่เข้าใจ โตมาหน่อย เราถูกฝึกให้เชื่อฟัง ถูกปลูกฝังให้อยู่นิ่ง ๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยกรงโปร่งใสชื่อว่า ความมั่นคง และโซ่ทองคำที่เรียกว่า ตำแหน่งดีเงินเดือนสูง พอเป็นผู้ใหญ่ เราไม่ได้อยากมีชีวิตที่ดี เราแค่อยากหนีไม่ให้พัง แล้วดันเรียกมันว่า ชีวิตที่มั่นคง นี่แหละ จุดเริ่มของความเข้าใจผิดเรื่อง อิสรภาพ สังคมปลูกฝังเราว่าอิสรภาพคือ เส้นชัย คือ เกษียณ คือ รวยก่อน คือ ประสบความสำเร็จ ถึงจะเป็นอิสระได้ bullshit อิสรภาพไม่ใช่รางวัลปลายทาง มันคือเลือดและเนื้อของทุกก้าวที่เราเลือกเดินเอง ไม่ใช่สิ่งที่รอให้ใครระมาให้ ไม่ใช่แสงปลายอุโมงค์ แต่มันคือไฟในเท้า ที่เผาเส้นทางของตัวเองให้เป็นอิสระทุกก้าว เรากำลังเลียนแบบนักโทษ ที่เรียกกรงว่าห้อง คนรุ่นใหม่หลายคนไม่ได้อยู่ในคุก แต่หัวใจถูกขังไว้ในรูปแบบที่เรียกว่า แผนชีวิตที่ดี เส้นทางอาชีพมั่นคง ภาพลักษณ์ในโซเชียล ทุกคนดูเหมือนใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ แต่จริงๆ แล้วถูกลากจูงโดย ความกลัวการเปรียบเทียบ และเสียงในหัวที่ไม่ใช่ของตัวเอง พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิต แต่กำลังปฏิบัติตาม ความจริงสุดเถื่อน อิสรภาพมันไม่สวย มันเปลือยแอละมันเลือดสาด อิสรภาพของจริง ไม่เคยหรูไม่เคยปลอดภัยไม่เคยง่าย มันดิบเถื่อนโคตรโดดเดี่ยวในบางเวลา แต่แม่งโคตรจริง เพราะมันคือชีวิตที่คุณเลือกเองทุกเซลล์ แม้จะล้มเหลว แม้จะเหนื่อย แม้จะไม่มีใครเข้าใจ แต่นั่นแหละ มันคืออิสรภาพที่แท้จริง มันไม่ใช่การหลุดพ้นจากโลก แต่มันคือการยืนในโลกนี้แบบที่คุณไม่ยอมให้โลกย่ำหัวใจคุณ แนะแนวทางแบบลงมือทำได้จริง ไม่โลกสวย หนึ่ง กล้าเป็นมนุษย์แหกคอกแบบมีเหตุผล เลิกทำตามสูตรสำเร็จที่ไม่ได้มาจากใจคุณ ถามตัวเองวันละหนึ่งครั้งว่า นี่เราทำสิ่งนี้เพราะเราอยากทำหรือเพราะกลัว ถ้ามันคือความกลัวจงหยุด ถ้ามันคือไฟจงไปให้สุด สอง ทวงคืนพื้นที่ในชีวิตจากสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น จงเชือดกิจกรรมที่ไม่มีค่า เผาสิ่งที่กลืนเวลาคุณทุกวัน ตัดคนที่ดูดอิสรภาพทางจิตคุณออกจากระบบ สาม อิสรภาพเริ่มจากการตัดสินใจไม่ใช่ผลลัพธ์ เลือกเองแม้ไม่สมบูรณ์ ดีกว่าเดินตามแม้สมบูรณ์แบบ ทุกการเลือกที่กล้าหาญคือการประกาศตัวว่ากูเป็นเจ้าของชีวิตกู สี่ สร้างชีวิตแบบที่คุณยอมแลกทุกอย่างเพื่อได้มันมา อย่ารอให้โลกอนุญาตให้คุณเป็นตัวเอง จงสร้างโลกของคุณเองแล้วให้คนอื่น เลือกจะเข้าหรือไม่เข้าก็เรื่องของเขา กินใจจนเจ็บ อิสรภาพไม่ใช่คำพูดสวยหรู มันคือเลือดเนื้อของวิญญาณ คนบางคนเดินทางตลอดชีวิต หวังว่าจะได้เป็นอิสระสักวันหนึ่ง แต่ไม่รู้เลยว่า เขาเอาอิสรภาพไปฝังไว้ที่อนาคต ทั้งที่จริงๆแล้ว อิสรภาพมันเกิดขึ้นทันทีที่คุณ กล้าก้าวโดยไม่รอใครสั่ง สรุปท้ายบท อิสรภาพไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่มันคือเลือดทุกก้าวที่คุณเลือกเอง คนจำนวนมากยอมตายทั้งเป็น เพื่อแลกกับภาพลวงตาที่ดูปลอดภัย ไม่มีใครให้คุณเป็นอิสระได้ ถ้าคุณยังไม่ยอมปลดกุญแจตัวเอง เลิกใช้ชีวิตตามแผนของคนอื่น แล้วเขียนบทบ้าบ้าของตัวเองซะ อิสรภาพที่แท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับว่าคุณกลัวแต่ยังเดินต่อ อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาตอนถึงที่หมาย แต่มันคือของที่คุณพกไว้ในรองเท้าตั้งแต่ก้าวแรก ไปต่อบทต่อไป อีบุ๊กชีวิตมอบให้คุณเมื่อ หนึ่งพัน ล้านปีก่อน ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจะใช้มันทำอะไร E N Life was gifted to you one billion year ago now do you finally know what to do with it? ดอกจันสนใจอ่านต่อเล่มละ สี่สิบเก้า บาท ราคาพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า คนต่อวันเท่านั้น พิเศษสุด ซื้อวันนี้แถมฟรีอีบุ๊กสองเล่มฟรี ไม่ยุ่งยากอ่านง่ายใช้เวลาน้อยอ่านในไลน์ ทักแชทข้อความ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีบุ๊กห้องสมุดตื่นรู้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวาเคนิงเกอร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมป่าแห่งปัญญา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิยามผอชอเลิกเล่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทรนวันนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณผู้ตื่นรู้ทุกท่าน